สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาลองเล่น Roblox ใน map Insane Elevator มันคือ map ที่จะให้เราเอาตัวรอดจากพวกลิฟต์พวกนี้นะครับ ในลิฟต์ก็จะมีจากพวกมีม Copy Pasta Creepy Pasta อะไรพวกนี้อยู่เพียบเลยใช่ไหมตัวดังๆทั้งนั้นเพื่อนๆน่าจะรู้จักกันบ้างเนาะอ่าบางตัวผมอาจจะไม่รู้จักนะ แต่ยังไงก็ถ้าเพื่อนๆรู้จักชื่อมันก็ฝากคอมเมนต์เอาไว้ด้วย เดี๋ยวผมจะเริ่มกันเลย ขั้นแรกนะครับ เห็นนี่ป่ะ ไอตัวตลกเนี่ยน่ากลัวตรงเนี้ยเราต้องเดินเข้าไปเว้ยแล้วมันจะไหลเข้าไปเราจะโดนลิ้นมันดูดเข้าไปปุ๊บโอ้เสียงกระจกโคตรดังหูเกือบแตกอ้าวทำไมอาเนียไม่เดินอ่ะเดินนะเดินต้องกด spacebar ครับ โดยในแต่ละชั้นเนี่ยมันก็จะมีพวกศัตรูหรือมีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมเราก็ต้องเอาตัวรอดเฮ้ยไปแล้ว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 นี่ตัวอะไรอ่ะชายกายปะผมไม่แน่ใจ เอส ซี พี ปะมือยาวๆอย่างนี้เราก็ต้องเอาตัวรอดจากพวกนี้ไปให้ได้นะครับก็คือตัวลิฟต์เนี่ยมันจะมาหยุดอย่างนี้แล้วเราก็ต้องคอยเอาชีวิตรอดผมไม่แน่ใจว่ามันมีของอะไรให้เก็บหรือเปล่าในนี้เดี๋ยวเดินเล่นเดินเล่นไฟฉายอะไรผมก็ไม่มีเลยในเกมมันมีของให้ซื้อด้วยนะตอนเริ่มต้นอ่ะเอ้ยโอเคเรารอดชั้นแล้วต่อไปก็ชั้นที่สองนะครับเฮ้ยเพลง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 อ่าผมขอปิดเพลงนะอันนี้อัดแต่เสียงผมพูดพอแม่งเพลงแม่งลิขสิทธิ์แน่นอนอ่ะเลยปิดไปก่อนข้างในนี่คนเยอะดีนะเนี่ยมาชั้นที่สองแป๊บหนึ่งนะเขาดูเป็น first person เออเนี่ยเป็นบท first person ก็น่ากลัวนะเนี่ยเป็นอะไรครับเขาวงกตเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหน้านี้อะไรอ่ะเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยข้างหลังไปได้ปะเฮ้ยประตูลิฟต์เปิดแล้วเข้ามาเร็วเข้ามาเร็วเฮ้ยมันไหลมาหาเราด้วยออกมาเร็วเพื่อนออกมาเร็วอ่าตัวแตกวัด <laughs> ตัวแตกหมดมันอยู่หน้าประตูเลยอะไรวะเนี่ยไม่เข้าไปใกล้เดี๋ยวเอ้ยตายตายตายเพื่อนตายอย่าเข้าไปดิเฮ้ยมันเข้ามาในลิฟต์อ๋อมันเข้าไปในลิฟต์โอ้มันเข้ามาในลิฟต์ได้ด้วยเฮ้ยมันเข้ามาในลิฟต์ได้ด้วยเหรอวะอ่าเสียงเสียงเมื่อกี้เพื่อนๆอาจจะไม่ได้ยินนะผมปิดเอาไว้เว้ย เป็นเสียงน่ากลัวมาก แต่ตอนนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันลิขสิทธิ์อะ <laughs> ตรงนี้เดี๋ยวออกไปนอกห้องปุ๊บเดี๋ยวผมเปิดเสียงให้ อ่า ตรงนี้เปิดเสียงได้แล้ว มา ตรงนี้เปิดเสียงได้แล้วมา ห้องอะไรหนอ มี เหมือนจะเป็นบ่อน้ำตรงนี้ เฮ้ย ลงไปได้ไหม อ๋อ ลงไปได้ ข้างล่างมีทางเดิน ทางไหนอะ ขวานะ มาทางขวานี่นะ ทางตัน เฮ้ย อะไรน่ะ เฮ้ย อิดเหรอ อิดแน่เลยใช่ไหม เฮ้ย มืด ไปหาเพื่อน หาเพื่อน เฮ้ย มันไล่ฆ่าแล้ว ตัวตลกอิด เราจะรอดได้ไงครับ อย่าฟัน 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 เฮ้ย มันไล่ฟัน อ่า อาเดียไม่รอด โดนอิดไล่ฟันไปแล้วใช่ไหม ตัวนี้ แตก นี่ไง ตัวนี้ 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 นี่นี่นี่ เพนนีไวส์ เออ เพนนีไวส์ เคยดูเป็นหนังอะ ที่ผมเคยดูเนาะ ตอนนี้เราเจออะไรบ้าง ชายกาย ชายกายนี่ตัวนี้ปะ ตัวนี้ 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 ไม่ นั่นมัน ไอ้นี่มันไอ้นี่ ไอ้นี่มันตัวที่ห้ามกระพริบตา เอส ซี พี ตอนนี้เราเจอประมาณตรงนี้แล้วเนาะ แล้วก็เจอไอ้นี่ด้วย ไอ้หน้า ไอ้หน้าเนี่ย หน้าเนี่ย ไอ้ใต้โซนิกอะเห็นปะ อันนี้ตัวอะไรวะเนี่ย หน้ายิ้มเนี่ย กับนี่ เพนนีไวท์ที่เราเจอ อ่า ผมไปต่อเลยดีกว่า เรามี point ด้วยใช่ไหม แปดร้อยยี่สิบห้า point ดูด้านล่างซ้ายมือนะครับ สามารถซื้อของได้ เออ นี่แกซื้อขอซื้อนี่ ไฟฉาย นี่เราได้มาแล้ว ไม่ใช่ไฟฉาย มันเป็นคบเพลิงนี่หว่า torch เราซื้ออะไรได้อีกบ้าง Healing Coil เฮ้ย เป็นลวดรักลวดรักษานะครับ สามารถใช้ได้หนึ่งครั้ง Speed Potion Healing Heal Potion Heal Potion นี่อะซื้อมา อะไรที่เป็นการรักษาผมซื้อไว้ก่อน แล้วก็ อะไรอีกดี Rocket Shoes รองเท้า Rocket ลองดิ อันนี้ใส่แล้วทำอะไรได้ เฮ้ย กระโดดสูงได้ โอเค งั้นผมเอาเปิด torch ไว้แล้วไปเลย อีกสักรอบ รอบนี้เราต้องรอด ตื่น ที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยล่วง เอ้า ผ่านเฉย โอเค แมปเมื่อกี้ ผมเข้ามามันผ่านพอดี ปิดไฟก่อน มา ห้องนี้อะไร เฮ้ย ห้องนี้มันโซนิกเปล่า ใช่เลยโซนิก นี่มัน map โซนิกนี่ว่ะ เฮ้ยเสียงของตัวนี้เราหัวเราะ ใช่ป่ะ ดวงขังอยู่ในกรง ทำไมเราต้องมาตรงนี้ด้วยวะเดี๋ยวโดนมันกัดอ่ะ เฮ้ยมันฟื้นแล้วนู่นไงตาแดงด้วย อ่าตัวแตกหมด มีรองเท้าล็อกเก็ตอยู่ กระโดดนี่วิธีเอาตัวรอด กระโดดหนี เฮ้ยมันอยู่นู่นมันไม่มาแล้ว ผ่าน ห้องใหม่ ห้องนี้เป็นอะไร เหมือนเป็นบ้าน แล้วก็มีเพลง ข้างในมีอะไร เฮ้ยมีไฟ เดี๋ยวผมขอกระโดดขึ้นคานนะจะได้เอาตัวรอด นี่เราขึ้นคานละ เฮ้ยอะไรวะน่ะ นั่นตัวอะไร เรียบร้อยอะไรฟันคน เต้นกันหมดแล้วตอนนี้ รอด มาถึงห้องต่อไปแล้ว ห้องนี้คุ้นๆเว้ยเสียงน้ำอ๋อห้องอิฐนี่หว่า เราเราต้องเข้าไป เพื่อไปหามันให้มันไล่ฟันเราเล่น ผมเปิดคบเพลิงดีกว่า เราจะรอดได้ไงวะนะจากเพนนีไวท์เนี่ย นี่ไงโผล่มาแล้ว โดดใช้รองเท้าเจ็ตกระโดด นี่หนีข้างบนเราจะลงไปข้างล่างแต่แรกทำไมวะ ที่หนีข้างบนก็รอด มาดิ นี่ไว้ ตัวตลกในส้วม ตลกในชักโครกลงมาเอ้ยขึ้นมา เรียบร้อยผ่านแล้วจะลงไปทำไมวะ <laughs> ก็รอดได้นี่หว่า มาถึงห้องต่อไปไม่ได้นับเลขนะเนี่ยห้องไหนเนี่ย เฮ้ย อะไรปะเนี่ย คืออะไร ไปต่อไม่ได้ ก็คืออะไร เฮ้ยเสียงใครหัวเราะ เรายืนเฝ้าหน้าลิฟต์เลย ตัวอะไรวะ เฮ้ยลิงก์ มันลิงก์จากเซลดาเนี่ยว่ะ ไอ้เหี้ยลิงก์เป็นภาพ <laughs> เฮ้ยลิงก์มันพ่นไฟได้เหรอไม่ใช่ ลิงก์ .jpeg ลิงก์เวอร์ชันเป็นภาพ เอ้ยรอด หลบมุมรอด เฮ้ยห้องนี้มีอะไร Five Nights Freddy ใช่ไหม Five Nights Freddy มีกล้องมีทางไอทางระบายอากาศ เอ้ยตัวเหี้ยอะไรวะน่าเด้อ เอาละ Five Nights Freddy เราต้องทำอะไรได้บ้างครับ ออกไม่ได้ ไปทางนี้ไม่ได้ เอาตัวรอดแหละมีแค่นี้แหละเฮ้ยคนนั้นเขาหลบหลบเหลี่ยมแล้วหลบเหลี่ยม หลบด้วยหลบด้วย เฮ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรมา โอ้ยตายเรียบเลย เกิดอะไรขึ้น มองไม่เห็น เกิดอะไรขึ้นพวก มืดจัดจัด มันเกิดอะไรขึ้นวะพวก ไอ้ไอ้ตัวนี้มาไล่ฟันเพื่อน ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้ชื่อ The Puppet ปะ Puppet หรือว่า Spring Man นะไม่แน่ใจ Five Nights Freddy ไม่ได้ดูนานแล้วอะ โอ้เพลงเต้นยับยับ มันเป็นลิฟต์แบบลิฟต์เต้นเนี่ยวะเนี่ย เปิดเพลงแล้วเต้นนะ ห้องต่อไป ห้องอะไรนะ บ้าน เหมือนเป็น เหมือนเป็นคาวบอยหรือเปล่านะยุคคาวบอยแน่เลย มีต้นตะบองเพชรมีบ้าน เหมือนจะขึ้นไปได้ชั้นนี้ เฮ้ยตรงนี้มันเป็นตู้เซฟ เราซ่อนตัวตรงนี้ได้ เฮ้ยนายอย่าเข้ามา สวัสดี เฮ้ยตกใจ เฮ้ย อ๋อไอ้นั่น Siren Head ใช่ปะ Siren Siren Head ใช่บอกว่าเปรตที่มันเป็นผีไซเรนอะ มันจะทำอะไร เฮ้ยห้องนี้สว่างมากไม่ต้องกดเปิดคบเพลิงเอ่อเกิดที่อะไรขึ้น เฮ้ยประตูวาร์ปประตูวาร์ปเข้าไปวาร์ปไปไหน เฮ้ยที่นี่ที่ไหนเนี่ย Rocket jump Rocket jump ขึ้นเสานี้ไม่ได้ เขาคือใครแล้วเข้าไปทำอะไรก็ไม่ได้ Rocket jump เฮ้ยตรงนี้ยืนได้ เฮ้ยเขามาแล้ว ไอ้หนุ่มนั้นมันมาแล้ว ถือมีดด้วย เปิดคบเพลิงเปิดคบเพลิง เราหลบอยู่กับแม่สาวคนนี้นะครับเราจะรอดหรือเปล่าไอ้นี่มันไล่ฟันคนอีกแล้ว เฮ้ยมันจะฟันผม ถึงเปล่าโอ้ อยู่บนเสา เรารอดเรารอด เรียบร้อยโอ้โอเคผมว่าเราก็เล่นมาประมาณนึงแล้วเนาะสำหรับเกมอ่า Insane Elevator ลิฟต์ข้างผีหลอน <laughs> ตั้งชื่อไทยด้วย เอ่อถ้าเพื่อนๆอยากดูเกม Roblox แบบไหนนะครับสามารถคอมเมนต์กันใต้คลิปนี้ได้หรือถ้าชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์ Subscribe แล้วกดแชร์กันไว้ได้นะ ถ้าอยากให้ทำคลิปใดสามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้เลย อ่าแล้วก็มีเรื่องที่ผมจะทำการแยกช่องนะครับคือจะสร้างช่องใหม่เอาไว้ลงเกมอื่น โดยช่องเนี้ยช่องเนี้ยนะช่องช่องช่องเนี้ยที่กำลังดูอยู่กันเนี่ยผมจะเอาไว้ลง Roblox อ่า Stardew Valley ที่ผมเล่นไปแล้วแต่ยังไม่ได้ตัดเนาะ แล้วก็จะมีเกมใหม่ที่ผมจะลองเล่นนะครับคือ Traveler Rest Traveler Rest เนี่ยมันเป็นเกมแนวร้าน อ่าบริหารโรงแรมใช่แต่มันเป็นภาพแบบเหมือน Stardew เลยเว้ยแปดบิตน่ารักน่ารักเพิ่งซื้อมาเลย เดี๋ยวผมจะลองมาเล่นลงช่องนี้กันนะคือสรุปช่องเนี้ยจะเหลือประมาณสามเกม แล้วก็อีก ช่องนี้เหลือประมาณสามเกมเนาะ แล้ว ถ้าอยากให้เล่น ก็ ยังไงก็คอมเมนต์กันเอาไว้ เฮ้ยเรียบไม่รอดไม่รอด กินยาไม่ทัน โอเค จบพอดี อันเนี้ยเหลือแต่หัวเลย โอเคครับไอ้นี่ไอ้ตัวนี้ใช่ป่ะที่เราเจอ ใครวะ ตาโบเลยนี่หว่าแม่งไม่มีลูกตา ตาโบ โอเค งั้นวันนี้พอแค่นี้ก่อน ขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ไปละ